ปิดถือต้องปิดปืนใครได้ลองปิดปืนตายริรรรไอ้ี้ยเบียดตวง่อยสักีควายลบตัวไอ้ตยแกนัจ่อยควายหเฉยละ เจอจะมาแล้วมาแล้วทนาทนาทนามาจากทนาโอเคโอเคโอเคมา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 มเต็มที่เว้ยเต็มที่เว้ยไอ้สั่งเลยไอ้ไอ้สั่งเลยกูไปก่อนกูไปก่อนมาแม่งมาไวเลยนสตามามามาเจอแผลน่ะเจอแผลใส่เล็บไอ้สั่งเลยไอ้สังเลยกรูปก่อนตรงไปเขียวดีไปเขียวอ่ะเขียวเขียวไปเขียวไอ้สัสไปเขียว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 ผมไปเขียวไปก่อนเซคนไเขียว มาีไปเขียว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 แหมน้องหยอนิดหยอกหน่อยเอาดิอยู <h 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 ่อยู <h <h right> <h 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 ่หมดอยู <h <h ่หมดอยู่หมดอยู่นี่ครับน้องๆอยู่นี่ครับน้องๆมเขียวเราเพื่อนมาเขียวได้ป่ะน้องกินน้องน้อินีอยู่นี่ครับน้องพีาพีจะพาไปเขียวีไปเขียวเวเวเร็วไปเขียวไปเขียวมาลงมาลงเยฟไงห่ายเย

ลอบินลอีบลบอีบลบอีกมาเลยกับเพื่อนเขาเลยกับเพื่อนเขาเลยกับเพื่อนลอลบินลอยบินลอบินลอยบลบอี่ลอลบินไมลอลบ อะไรมึงที่อะไรเี่อะไรควลยคายล่อปืนลิกลิกลิกไอ้นมันไม่มีทียอะรปึ่ล็อปปึ่ล็อปปึ่ล็อปปล็อปปึ่ล็อปไอสัตวหนล็อปไอสัตว์ตัวไหนล็อปเป็นเียเป็นเียอะไรเป็นเทียอะไรยังล้มอยู่เลยคยโอ้ยกระจกันเลยลบิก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 ได้มาไม่ได้มานายบาอะไรนนายบาไปดิปปดปดปืนต้องปิดปืนรต้องปิดปืนเพือนลาป

เล่ดเขียวดิมเลดนดอกไม้เขียวเพื่อนเโดนซ้ำอยู่เฟินจากการหอยเฟินเนไปเขียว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 เพื่อนไปเขียวไปเขียวายเขียวเพื่อนเราหมดตรนนี้เรมดเรม่เราไม่เราไม่เราไม่ไอ้เหียมีตัวง่อยสักถควยล้มตัวเหียห่วยสัตว์เราไม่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 ดมเรลอาเ่อนดิมเรลดเอาเพื่อนิมเรลดเอาเพื่อนิมเรลดเอาเพื่อนกิงเหอเปลี่ยนเีเปลี่ยนเีเปลี่ยนเีเนแล้วเี่แล้ว เอ้ฮัลโหลมึงมึงไอ้ฮัลโหลมึงเอาไอ้ปืเมก้าดิปืนหลังไฟไปเดียวกัดกัดกัดในไฟกัดในไฟเลยกัดในไฟเลยปล่อยไปเฮียนั้นปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปไอ้กากไอ้เฮียกระจกไอ้ซ้นเปลี่ยนมีดดิไอ้ขวายี่ห้อยี่สิบสามชุดยี่สิบหกไอ้ควยอย่างนิ่มอีย ไม่ก <rebuild, S 1> ูสอนเล่นต้าแต่ละตัวเหียบพวกแกงกากไอ้สัยเหี้ยโอ้ยมึงไหวเ่าเหียแกงชีเตะเหียกาไอ้สัสขุยเหี้ยกระจอกทุกตัวเลยดบเลยมึงทุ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 บเลยมึงยิงให้อยู่ตบไปนี่เลยไม่ต้องออกแล้วไม่ต้องออกแล้ว หล่อเฮียฝุ่นมึงไหวมาไว้คุยเก่งแต่แท้เฮียโอ้ยกระจอกเว้ยเฮียเฮ้ยคจ้าคนนี้แตะไก่ไหวสัตว์เฮ้ยบวกกากเฮียไอเฮียควายลมตัวไอ้บัตว์เฮียควายลมตัวไอ้บัตวเฮียไกกระจอกไอควาย

กูจัดเลยแย่เกินจะแพ้ไอ้ควายยี่ปีมือไม่ดีเหี้ยผูถ่วงแก๊งกันเลยไอ้เหี้ยรับแต่แบบอีตัวฟรีอีตัวกันอีมาเดินเล่นอีมาเดินเล่นอะไรเล่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงแก๊ไม่ไม่ตัวฟรีตัวอะไรเหี้ยกไอ้เยเกจะแพ้ยังเดียวไอ้สัตว์ เฮีย่กไม่ียังไม่ไวเลยไม่ไหวเลยไอ้ตัวมึไรกเฮียเกนี่มส่งออกอ่ตรงเฮยฟาร์มันก็ออกฟาร์มันก็ออกกันควยเฮียทางผ่านหีนบัดินไหวเยอลเยลไอ้ััไองดูะว่าทำไผมไม่มีศพอทำไรไอ้กูไม่มีศพกูไม่ศพไอ้งดูว่าลัทไวบามสองหนเฮียเเยเยย ไอ้ยี่บีแม่งก็โดวบีไช่โอควายยตัวก้าควายี่ยีควายย่เฟสุ่น่ปกไอ้โยี่ไปเหมือนพวกคุณเล่นใหม่ไนควายไปอปากพกจับไปตั้าตุกจัดเลยว่ะพูอะไอ้หี่ตจัดเลยว่ะใช่้ยี่ ขวอยมึงรู้บ้าเรื่องที่พวกมึงโดนตี้ยพวกมึงไม่ทำจริงๆนะไอ้เหี้ยขยอย่าเจอกูเจอกูโกหกจะได้เล่นน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวจำความได้ป่ะนี่ยได้กูตอแหลปะเฮ้ยสนุกไะมันด่าได้ผู้ชายไอเคพูดแล้วตอแหลอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฝุ่นตัวป่าตอแหลอยู่ไหนวะฮะไอสัตว์ รวยเก่งแต่แพ้ไอ้เย่ฝีมือไม่มีมึงลงกันมาปีหนึงมาทำหี่แหละมาเดินเล่นกันนะมาฟาร์มแล้วก็ออกฟาร์มแล้วก็ออกกันเยแพ้ยี่สิบสามสตัวหา้สองตัวดิแพ้ยี่สิบสามไม่มีไอ้เหี้ย่ตัวไหนม่นเรียกหากูัวไอ้บึกยี่ไหนไอ้บึกยี่ไหนเย็ดอยากถ่ายรูปกูเหรอไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่ายพวกขยะน้องฝากบอกเพื่อนน้องๆเวยนะก็มันก็อยู่ในบอเนี่ยตีมาที่ตรงดีมไหนมึงตรงไหนไม่ได้ มึงส่งมึงมึงทักมามึงทักมามึงทักมามมาาไปไปกูหลังไปกูลังไปกันลังไปกันลังไปแล้วมันตกขาตายมันโง่มันตกขาตายกูถามจริงตกขาวตายตายไรเงี้ยง้เลยใช่ไห้กูขอกูขอไม่ได้แตวอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนมาตรงโฮมโปรตรงโฮมโปรตรงโฮมโปรถึงแล้ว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 โฮมโปรถึงแล้วใครไม่มีศอกมาโฮมโปรจี๊ศอกหลุดหวายโฮมโปรใครไม่มีศอกมาโฮมโปรไหนกูถึงโฮมโปรแล้วมอนมึงมึงจะห่อได้บ้ามึง อย่าเพิ่งเพื่อไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเจอเลเบลก่อนทานไปไปดึงของให้หมดเลยที่ที่ตู้เก็บของเขาเขาไม่ได้ถ้าเกิดว่าศพไม่ห่อไม่ไม่ไม่คืออย่างแรกอ่ะกูอยากให้ให้มึงมึงนับศพมันก่อนจะได้รู้ว่ามันรอบไปกี่ตัวโอเคโอเคได้เพื่อนไปเจอเลเบลไปเจอเลเบลไปกันนะเจอเลเบลเจอเลเบลกนชั้นเอ้ะบอกบอกเอ้ะใครถึงเลเบลล่างเอ้ะเลเบลบนแล้วบอกเพื่อนจีว่าใครมือว่างไปเอาศพตรงโฮมโป่ที่ตรงไอ้บอนอะบอกให้ทักหายบอนหน่อยให้มันให้บอนถอดชีให้เอออยู่อยู่ไปมอนักแล้วถักแล้วักแล้วขขอออจีหน่ย